นี่บ่เขาสาเขาลือว่าพระเอกตั้มมีเมียใหม่ได้เมียใหม่ แม่นอีหลี ค่อยรู้ความจริงแล้ว
บอผู้นี้บ่แมน
บ่แม่นผู้นี้ผู้ใด
อีกผู้หนึ่ง
ผู้ใดล่ะเกมบอลคนใด
บอบ่เป็น
บ่แม่นคนนี้บ่
บอ
เอา
ก็สิมาปักปั๊มข่อยจัง
คือสิบ่แม่น
ตุน
เขาจะได้เปิดโปงอยู่ในไลฟ์สด
บ่ ว้ายของแท้ติเอากันอีหลีติเดี๋ยวนี้เอาเมียอีหลีติ พระเอกตั้มเอาเมียแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นโสดบ่ได้แท้เพิ่นได้เมียแล้ว
คันเขาว่าจำก็สินับเป็นเมียอยู่เด็กข่อยถามดู เอาเขาเครื่องหนึงก็ยังสิมานับเป็นเมียอยู่
เมาบ่นี่ตอนนั้นเอากัน
ซึมๆนี่แหละ
นี่นะอะไรเกิดขึ้นตอนเมาถือว่าเป็นโมฆะเพราะบ่ต้องนับกัน
เอาเอออยู่นี่มันเย็นอยู่หมองมียาลุงเพชรอยู่เอาพะโล
นี่ถ้าเขาสิไล่หนี้เราเขาติเสียบกดเสียบ
แล้วว่าเราแบ่งให้ผู้เสียผลหนังแล้วว่าสิมียาลุงเพชรข่อยแบ่งให้นางก็ดีแล้วแล้วว่า
อยู่ในเองออกครับ
เอาอยู่มันก็เป็นสังกะสีเนาะจักสิว่างใด
ลุงอันนี้ข้ามมากนี่ล้มมาก
มันเย็นถ้าเด็กหน่อยอยู่นี่ยังจะบ่ายว่าแต่ข่อยมาเบิ่งยังเมื่อคืนนี่
ผมบ่ทันได้มีหมองอยู่เนี่ย
เอาเจ้าก็นอนห้องน้ำมันไม่ใช่บึงตี
จะแล้วโจกบ่
แล้วสิโจกเขา
โจกก็โจกรถไปอย่างไร
เจ้าเจ้าเออผู้เฒ่า
ให้กำไรเราซะบัดติ เอาไม่ใช่บึงมาบ่นี่ก็บ่เห็นบ่
ก็เห็นดีเนาะ
อือ
คือเห็นผู้ใดลงคลิปเราอยู่หมู่บ้านไอ้แบง
ใส่อันนั้นเหลือบ่พัดมาขอแหน่
ซื้อบอยแค่ครบ2,000ยังสิได้
เออเออกูเอามาละอันเขาเจ้าบ่ได้กูก็เลยให้เพิ่นซะ
เจ้าขายตอน
ว่าสิมา500แม่
ขายตัวหาร้อยอยู่หน้างานก็เห็นหมู่บ้านมากินเออมากินง่ายแต่ย้ายก่อนว่า
พระเอกต่ำเอาเมียใหม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเขาบ่บอก เอาเขาบ่บอกเอาบ่หนังเล่นเนี่ย
มีใครไปกินกับคุณเจ้า
เศร้ากันเอา
ที่แรกข่อยว่าสิอยู่ผู้เดียวล่ะมันมาข่มขืนข่อยเลยได้จำใจต้องเอา
อืมเออธรรมดา
ที่แข็งอยู่
เอาคะแนนมันแข็งนะสิว่าไหนกันนะ
แค่